ครับใครยังไม่เคยเห็นวิธีถอดเปลี่ยนบูท เขาเรียกว่าอะไรบูทถ้วยสปูนนะครับของพวก Daiwa นะครับ เดี๋ยวลองดูได้นะครับ นะเดี๋ยวลองศึกษาดูนะครับว่าวิธีถอดวิธีใส่ผมทำยังไงนะ ก็วิธีผมก็อาจจะไม่เหมือนของคนอื่นก็ มันก็ไม่มีถูกผิดหรอกนะครับก็วิธีใครวิธีมันนะครับใครมีวิธีดีกว่าก็ไม่เป็นไรใครเห็นวิธีผมดีจะไปใช้ก็ยินดีนะครับก็จะเปิดเผยนะครับว่าวิธีการถอด วิธีการทำเนี่ยทำยังไงนะครับก็คือ ตัวนี้ Alpha SV เอ้ยไม่ใช่ Alpha Air นะครับตัวนี้นะครับ Alpha Air ก็คือ บูทถ้วย เขาเรียกว่าบูทถ้วยนะข้างล่างนะตัวข้างล่างอยู่ในแกนสปูนข้างล่างมองลึกๆเข้าไปนะ ที่ตัวสีดำๆนะครับ มันจะบ่ามันจะเล็กนะครับเวลาเราตีเนี่ยปุ๊บเนี่ยอาการค้างมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือค้างถ้าไม่ค้างนะถ้าไม่ค้างมันเวลาตีมันจะเด้งกลับอย่างนี้ เด้งกลับอย่างนี้นะครับ ถ้ามันค้างแล้ว มันจะเป็นยังไง คือมันก็อาการมันก็มีหลายอาการนะครับอาจจะคุมยากนะครับ ตีแล้วฟู่นะครับ หรืออาจจะแบบตีแล้วหนืดตีไม่ออกมันก็ออกอาการได้หลายอาการนะครับถ้าเกิดใครเจออาการที่ผมพูดมาเนี่ยก็ลองเช็คดูถ้วยสปูนดูนะครับว่าถ้วยสปูนค้างไหมถ้าเราดึงมาแล้วเราบิดนิดนึงเนี่ยแล้วมันค้างอย่างนี้ได้แสดงว่า มันก็คือเสียแหละนะครับ เพราะว่าบูทตัวเก่าเนี่ยมันนั่งบ่าเขาเรียกว่าบ่าสัมผัสมันเล็กมันบางนะครับอันนี้คือตัวใหม่ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับมันเป็นสีขาวนะครับ มันถูกอัปเกรดมาบ่าสัมผัสบ่าตัวเนี้ยบ่าที่ทำให้ถ้วยสไลด์เนี่ยมันหนาขึ้นมันทำให้ ไม่ไปหนีบกันนะครับอันนี้อาการมันหนีบนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูเพราะตอนนี้มันอยู่ข้างในอยู่วิธีการถอดนะครับก็ดูได้นะครับ ศึกษาได้เลย ใครอยากเอาไปใช้นี่วิธีถอดผมเอาแหนบมาแบบนี้นะครับ ใครมีวิธีดีกว่าก็ไอ้นี่ไปนะใครเห็นวิธีนี้ดีก็ไปใช้ได้ ประคองนี้นะครับดันอย่างนี้นะครับ วิธีแค่นี้นะครับออกแล้ว เอาแหนบ หนีบแหวนขึ้นมา อันนี้ผมอาจจะทำไม่ค่อยถนัดหน่อยเพราะว่ามันมองผ่านกล้องนะถ้าเกิดไม่ได้ทำผ่านกล้องมันก็ จะคล่องกว่านี้นะครับ เนี่ยก็แค่นี้นะครับวิธี ปึ๊บ แล้วก็กดมันออกมามันมีขาเนี่ยเอาปลายเหล็กปลายอะไรก็ได้กดมันเบาๆก็ออกแล้วนะครับ เนี่ย นะครับเดี๋ยวพยายามจะทำแบบไม่ตัดต่อเลยนะจะให้ดูว่า จริงๆแล้วมันก็ทำไม่ยากนะครับแต่ถ้าบางคนกลัวอะไรแบบนี้ก็ส่งช่างส่งอะไรดีกว่านะครับทำนะครับ บางทีไม่มีอะไรด้วยนี่เอาออกมาแล้วอ่ะ จะเทียบให้ดูเนี่ยรุ่นคือมันอัปเกรดมาไอ้สีขาวเนี่ย นะดูดิเบลอเทอร์บ่ามันเห็นนะ เห็นบ่าไหมนี่ เนี่ย จบปัญหาเลยนะครับเรื่องถ้วยค้างนะครับจบปัญหาเลย นะ นี่เนาะเข้าใจเนาะ วิธีถอดนะเสร็จไปแล้ว วิธีใส่ ก็ใส่เข้าไป แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บให้มันตรงๆรู นะครับ นี่เล็งให้มันตรงรูนะเดี๋ยวพี่ให้ดู มองไม่ค่อยเห็นติดลูกปืนนะครับ เล็งให้มันตรงรูเห็นนะ นี่ แล้วก็ ปลายนิ้วประคองทั้งสองฝั่งตกกดทรงนี้เลยนะกดทรงนี้เลยนะ ปึ๊บแก๊กก็คือเข้าแล้วไม่ต้องไปอะไรมากแค่นี้ลงล็อกนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับ เนี่ยจบเลย ไอ้นี่นะครับ เอาแหวนออกมา นี่แบบนี้แทงลงไป อ่ะ ขั้นตอนมันแค่นี้แหละนะครับ มันใส่ไม่ยากแต่บางคนก็กลัวเนาะถ้าไม่คล่องก็ส่งช่างอ่ะดีนะครับไม่เสียหายไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้วยบุบไม่ต้องกลัวสปูนบุบอะไรนะครับเนี่ยวิธีผมก็ทำแบบนี้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ ยากไหม นานาทำกันเองได้ไหมนะครับไม่มีอะไรเสียหายนะครับวิธีนะครับ เนี่ยคลิปนี้ก็มีประโยชน์นะครับไม่ค่อยมีช่างคนไหนเขาเปิดเผยหรอกครับวิธีการทำนะครับ ก็ ใครติดตามก็จะได้ความรู้ดีๆเทคนิคทิปเล็กๆน้อยๆนะครับการแต่งการอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดเผยเรื่อยๆนะครับหายนะครับอาการถ้วยค้างนะครับ ทำเองได้ก็ไม่ยากหรอกนะแต่ถ้ากลัวจริงๆก็ส่งมาให้ผมรับทำก็ได้นะไม่ยากนะเนี่ยนะเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับคลิปนี้มีประโยชน์อีกแล้วนะครับ